สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องไป ลุยทุ่งนานะครับผมไปลุยทุ่งนา ไปหาปลาคลักนะครับพี่น้อง ไปหาปลาคลักก็อาจารย์เพชรก็ล่วงหน้าไปแล้วเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับผม ผมมาอยู่แถวแถวติดกับทุ่งนานะครับผมไม่ไกลกับทุ่งนา นะครับก็ ช่วงนี้มันช่วงหน้าแล้งนะครับผมช่วงหน้าแล้งเสร็จแล้วก็ ไอ้น้ำมันแห้งแล้วก็ถ้าภาคใต้เขาเรียกปลาคลักมันอยู่ในคลักมันอยู่ในตมอะ ที่ว่าน้ำมันเหลืออยู่น้อยนึงนะครับผมแล้วก็เราก็เอาถังไปวิทย์กันนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมว่าจะมีตัวเยอะไหมนะครับผมก็ช่วงนี้นะครับกลางคืนก็ไปบัตรงานเข้มข้นสักหน่อยนะครับผมดูขอบตาพี่น้อง <laughs> ขอบตาลึกเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่เลยนะครับพี่น้องบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับ โอ้มาติดน้ำแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราก็ลุยโคลนลงไปเลย โอ้ในนี้ก็ปลาเยอะนะครับพี่น้องปลาเยอะ โอ้ยรีบเดินดีกว่ากลัวปลิง ปลิงก็เยอะด้วย <laughs> ไม่ใช่เยอะเท่าแต่ปลาโอ้ดูปลาเยอะเลย ในนี้ก็น้ำจะแห้งแล้วนะครับผม ไป ข้ามไปฝั่งนู้นต่อเดี๋ยวนะครับ ไปดูว่า ไปเลยพี่น้อง ระแวงปลิง ในแถวไหน ในแคนพิษอยู่ตรงไหนแล้ว อ๋อนู่นกำลังวิทย์อยู่นะครับผม <laughs> นู่นพี่น้องเห็นไหม นู่นอยู่นู่น โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่ กำลังวิทย์อยู่เลยนะครับผม ไหวไหมไหวไหม ปอซอไหวไหม มีแรงบ่ นี่หมดแรงแล้วนะครับพี่น้องหมดแรงแล้ว ตอนนี้เครื่องจักรกำลังอ่อนลงเรื่อยแล้วนะครับผม นี่ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อย <laughs> เอ้ยคอแห้งนะครับ <laughs> คอแห้งนะครับพี่น้อง นี่
ไม่เยอะแล้วนิดเดียวเอง ไม่เยอะนี่ เขาดื่มอะไรโคลนนี่ ที่ต้ม
มีเยอะไหมปลาก่อนจะวิทย์เมื่อกี้
มีอยู่ ตัวเท่านี้ป่ะได้มั้งตัวหนึ่ง
โอ้ตัวเท่านี้เลยพี่น้อง นี่แกบอกว่าตัวเท่านี้เลยครับ ฮะ โอ
ตัว้เท่าข้อมือไอ้วะ
แกบอกว่าตัวเท่าข้อมือ ตัวเท่าข้อมือได้นะครับผม แกก็วิทย์นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวว่าดูว่า
ไม่ได้ จะออกมา
จะได้ปลาเยอะไหมนะครับผม ตอนนี้ก็เที่ยงตรงนะครับผมเที่ยงตรงนะครับก็ทหารพรานไม่ค่อยชอบตอนร่มๆนะครับผมก็ชอบวิทย์ตอนที่ว่าแดดร้อนๆนะครับชาร์จแบตไปในตัว นะครับผม
รุ่นนี้ใช้โซลาร์เซลล์
นี่ จันเพชรพอซอได้2 วันแล้วนะครับผมวันนี้วันที่3แล้วนะครับ
วันที่4แล้ววันนี้
อ๋อวันที่4แล้ว โอ้ แต่แรงยังดีอยู่นะครับผมสงสัยแอบกินขนมแน่เลย นี่แอบกินข้าวแน่เลย แกบอกว่าแกจะปอโซนะครับ แกปอโซสงสัยมี เมียเดะ เป็นอิสลามแน่เลย นี่เมียยังไม่รู้สงสัย
เย็นนี้น่าจะรู้เย็นนี้
<laughs>
นี่ดู YouTube
เย็นนี้เมียน่าจะรู้ <laughs> รู้กับ YouTube นี่แหละ <laughs>
ออกไปแล้ว
ไปไหน
หมดแรงแล้วพี่น้องหมดแรงแล้ว เริ่มมีเสียงแล้วหมดแรงแล้ว <laughs> โอ้นั่นปลาขึ้นไปติดอยู่บนนั้น อ้าวใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว แรงอะนะไม่ใช่น้ำ <laughs> โอ้หอยตัวใหญ่ๆตรงนั้นเลยหอยขม โอ้ หอยขมเยอะนี่ ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว แรงนะไม่ใช่น้ำ
จับแม่งเลยแค่นี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นิดนึง
เออใจร้อนด้วยได้จะจับแล้ว <laughs> มามามาเดี๋ยวช่วย
ไม่มีโกลแล้วเหมือนกัน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
วิปลำปลา ไปนะ
หอยเขาเยอะ
จอนจอนจอน ได้เลย
คน ลูกออส
อ่ะนี่ครับพี่น้อง บางภาคเขากินกันลูกอ๊อดนะครับผมตัวใหญ่มากเลยนี่ นี่ตัวใหญ่มากๆนะครับ นี่บางภาคเขากินกัน ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นลูกอ๊อดอะไรนะครับ น่าจะเป็นลูกอ๊อดกบนะครับผมกบนานะครับ นี่ตัวใหญ่เยอะซะด้วยนะครับผมเยอะ
อืม พี่เบส นายย่านายย่า
โอ้ยปลิง
ใหญ่
โอ้ยแมวแล้วขึ้นดีกว่า โอ้ยมีปลิงด้วย โอ้ยกัดติดแล้วเอ้ย โอ้ย โอ้ย ปลิงพี่น้องเอ๋ยไม่ลงแล้ว โอ้ย อาจารย์เพชรหาคนเดียวนะ <laughs> โอ้ยปลิง หาหอยดีกว่า เครื่องแกงก็มี นี่พี่น้องเป็นไง ได้มาแล้วครับผม ได้มาแล้วโอ้ได้มาแล้วเจ้าน้องนะครับผมเจ้าน้อง นี่ แกบอกว่าตัวเต้าต้นไม้นั้นเมื่อกี้มันผอมลงครับ <laughs> นี่ โอเค เจอปลิงนี่แบบว่าระแวงเลยครับ กุ้งหอยปูปลา ไปพี่น้องไปดูกัน อาจารย์เพชรหาอะไรในรูนะครับ ช่วยลุ้นหน่อยนะครับผมว่ามีอะไรอยู่ในรู นี่มีอะไรอยู่ในรู มีเสือปลามาสักอย่างไม่ต้องกลัวนะครับผม ลูกออสเยอะมากพี่น้อง โอ้ ดูไปเนาะโอ้ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น เต็มหมดเลยนี่มีแต่ลูกอ๊อดทั้งนั้นนะครับนี่ ใช่ทั้งนั้นเลย
ยกเลยเห็นจะรุดเลย
พี่น้องคนไหนกินลูกอ๊อดบ้างเดี๋ยวผมจับส่งไปให้ ดูว่าเยอะ เยอะมากนอนอยู่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้น นี่ ใช่ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่
เสือปลาเสือปลาทำงานอยู่ เสือปลา
ลูกอ๊อดเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวผมจับให้ดูพี่น้อง โอ้นี่อาจารย์ โอ้อาจารย์หายังไงอ่ะนี่
น่าในโคลนปลาดุก เยอะเลยอ่ะจุก
โอ้ยกลัวมันตำ อาจารย์มาเอามา ไหนอยู่ไหนแล้ว เอานี่ปลาหมอ นี่อยู่ไหนนี่ เอาหาย นี่ลงอยู่ด้านล่างแล้ว นี่ โอ้โห นี่อาจารย์ดูเทคนิคการจับปลาดุกนะ นี่เราต้องกำเงี้ยงมาเขาไว้พี่น้อง ล้างก่อนล้างก่อน นี่เงี้ยงของเขา อ้าว มันอยู่ในตมอาจารย์คุยลงลึกๆเลย คุยลึกๆเลยมันอยู่ในตม มันลงไปอยู่ในรอยเท้าเราอะแหละ
ไหนวะ
อะไรเป็นไหนแล้ว เอียน โอ้แสดงว่าเสือปลาปลอมนี่ว่า เสือปลาตัวปลอมนี่ว่า
ไหนล่ะ
ผมจับหอยดีกว่าพี่น้องหอยมันไม่วิ่ง <laughs> เอียนเอียน เอียนภาษาอีสานนี่เขาเรียกเอียนภาษาใต้นี่เขาเรียกปลาไหล หรือว่าภาษาใต้จริงๆก็เรียกไล่ไล่ไล่ <laughs> ก็เรียกไล่ไล่ไล่พี่น้องไล่ ไล่แล้วไล่แล้ว ปลาไหลภาษาอีสานนี่เขาเรียกเอียนเอียนเอียนแต่กินเยอะๆเอื้อนเอื้อนเอื้อน <laughs> นั่นนะ โอ้ยไม่ดูเลยนั่นนะใต้ขานะ โอ้ยนี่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 ปลาอะไรอ่ะ ฮะ ตัวใหญ่ ได้ไหม โอ้ยแสดงว่าของปลอมนี่ว่ะ
เยอะเลย โอ้ใหญ่อะเนี่ยปลาดุก
ของปลอมนี่ไม่ดูเลย <laughs> นะครับผมก็มาถ่าย บรรยากาศให้พี่น้องดูกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับวิถีชีวิตฐานพลานนะครับผมที่อยู่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลังจากว่างเว้นจากภารกิจนะครับผม ช่วงนี้กลางคืนเราก็ไม่ค่อยได้นอนกันนะครับผม เมื่อคืนก็ปากันไปตี 4แล้วนะครับผม ก็ได้งีบตอนหัวรุ่งนิดนึงนะครับ ชั่วโมง2ชั่วโมงนะหลังจากนี้เราก็ มาลุยหากินกันต่อนะครับผม ถามว่าเอ้ยทหารพรานเขาไม่มีกับข้าวไม่มีอะไรกินกันมีนะครับผมมีแต่ว่าคือ วิถีชีวิตของเรานะครับผมเราฐานพรานนี่คือเรามาจากชาวนาชาวไร่นะครับผมเมื่อเห็นแอ่งน้ำแบบนี้นะครับเห็นแอ่งน้ำแบบนี้มันทำใจไม่ได้นะครับพี่น้อง <laughs> ทำใจไม่ได้เราก็ต้องลุยกันต่อนะครับ มาเห็นแอ่งน้ำแบบนี้ ผมก็เป็นลูกชาวนานะครับผมบ้านผมก็เรียกปลาคลักแบบนี้นะครับผมเรียกปลาคลัก ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคน คงรู้จักปลาคลักนะครับผม หรือว่าลูกคลักนั่นเองนะครับ ต่างพื้นที่เขาเรียกก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ต่างพื้นที่จะเรียกไม่เหมือนกัน แต่ภาคใต้ก็เรียกปลาคลักนะครับผม นี่ก็โอเคก็ถุงใหญ่อยู่พอสมควรนะครับพี่น้องนี่ ปลาดุกเนื้ออ่อนหลายตัวเลยปลาช่อนปลาหมอ นะครับก็ได้มื้อใหญ่อยู่นะครับผมได้มื้อใหญ่อยู่ นะครับ นี่ตามที่โบราณก็ว่านะครับผมตามที่โบราณก็ว่าอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับผม เรามีสองมือสองขานะครับผมยังมีแรงอยู่เราก็ลุยกันต่อไปนะครับพี่น้อง บางคนไม่กล้าบุกโคลนอีกนะครับผมโคลนนี่คือ ผมจะบอกว่ามันช่วยรักษาโรคก็ เดี๋ยวมีดราม่าอีก <laughs> นะครับผมเห็นไหมพี่น้องบางคนก็ไปสปานะครับไปสปาก็ไปพอกโคลนนะผมเข้าใจแหละนะครับผมว่าโคลนนี่คือมันไม่เหมือนกับโคลนแบบนี้แต่มันก็เป็นดินเหมือนกันนะครับผมมันก็มาจากโคลนแบบนี้แหละนะครับผมมาจากโคลนแบบนี้แต่ว่าในเมืองนี่จะเอาโคลนแบบนี้จากไหนนะครับ ก็ ว่ากันไปนะครับผม ก็เนี่ยที่ว่าชาวนาชาวทุ่งเขาไม่ค่อยเจ็บไม่ค่อยป่วยอยู่กับไร่อยู่กับนาอยู่กับสวนอยู่กับโคลนแบบนี้นะครับผมก็แข็งแรงดีนะครับ หรือว่าเป็นเพราะร่างกายของเขาด้วยที่ว่าทำงานอยู่ตลอดก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมแต่โอเคนะครับก็คนบ้านผมเมื่อก่อนนี่คือแข็งแรงดูอาจารย์เพชรนี่ย่นหมดแล้ว <laughs> อาจารย์ทักทาย FC หน่อยเร็ว
เหนื่อยพี่น้องเฮ้ย
ทักทาย เหนื่อยพี่น้องเฮ้ยพอซอ4 วันแล้วนะครับผมเมียยังไม่รู้เลยตอนนี้นะครับนี่จะได้รู้ก็รู้กับคลิปผมนี่แหละครับ <laughs> สงสัยแอบมีน้องเดะอยู่สักคนแน่เลยนี่ดูแล้วพอซอด้วย ไปพี่น้อง นี่ <laughs> ยูทูบเบอร์เพชรนะครับผม มาดูกันพี่น้อง นี่ เดี๋ยวขออนุญาตล้างก่อนนะครับผม ขออนุญาตล้างก่อนไม่ล้างคุณก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยล้างปลา โอ้ยปลิงมาถึงนี่เลยปลิง โอ้ผมโดนปลิงไป 3-4 ตัวแล้วพี่น้องโอ้ย นี่เลือดไหลเลย โดนแบบไม่ตั้งใจนะครับผม 3-4 ตัวเลยนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวที่ว่าผมเอาทิ้งรอบไอตัวแรกนี่ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลยเต้าหัวแม่โป้งเลย นะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูปลานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะครับผม โอ้กระโดดเลย ดูพี่น้องมันโดดขึ้นมาโชว์พี่น้องดูครับนี่ ตัวใหญ่อยู่ มาพี่น้องมาดูกันนะครับผมว่าได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผม นี่ครับพี่น้อง นี่ นะครับผมก็ได้สักมื้อหนึ่งนะครับผม ได้สักมื้อหนึ่งทั้งปลาทั้งหอยทั้ง อะไรนะครับหอยก็ได้อยู่นะครับผม นี่ก็ตัวเครื่องๆอยู่นะครับตัวเครื่องๆอยู่ปลาดุกบ้าง ปลาดุกบ้างปลาช่อนบ้างนะครับ ปลาดุก4ตัวปลาช่อนปลาหมอปลากระดีนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับผมก็อย่าอายตำกินกันนะครับผมก็ลองหากินดูนะครับใครอยู่ติดทุ่งนา อยู่ติดคลองอยู่ติดทุ่งนาครับผมช่วงนี้นี่หน้าแล้งนะครับผมหาปลาง่ายหน่อยนะครับ นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาพี่น้องมาดูบรรยากาศและก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็กะว่าจะถ่ายภาพสวยๆให้พี่น้องได้ดูกันอีกเยอะกว่านี้นะครับผมแต่มันติดที่ว่า ไอ้แบตเตอรี่ โทรศัพท์มันจะหมดนะครับผมมันก็เลยเปิดถ่าย VO ไม่ได้นะครับผมก็โอเคนะครับก็ ได้มาแค่นี้จับภาพได้มาแค่นี้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็โอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับผม ดูขอบตาผมนี่พี่น้อง ขอบตาไปเลยนะครับผม <laughs> กลางคืนนะครับผมช่วงนี้นี่เน้นงานกลางคืนนะครับงานหนักสักหน่อยนะครับผมก็ออกจากง่วงๆนะครับก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมบางทีนี่ทำงานกลางคืนทั้งคืนแล้วก็เหนื่อยบางทีก็หลับนะครับผมก็โอเควันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับก็ ไปถ่ายคลิป ไอกิจกรรม เล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมก็ ผมเป็นคนที่กลัวปลิงมากเลยนะครับผมปลิงติดมา2 3 4ตัวนะครับ4ตัวนะไอที่ว่ากัดผมติดอยู่นี่2ตัวนะครับผมมาถึงนี้แล้วถึงจะเห็นนะครับผมโอ้ยขยักขยงมากเลย <laughs> กลัวมากเลยนะครับก็โอเคนะครับผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ